ทุกคนตอนนี้แม่น้ำคำบ้านสามัคคีใหม่เปิดให้เที่ยวแล้วนะฮะในช่วงซัมเมอร์ครับผมมีนาเมษาครับผมมาเที่ยวได้นะครับผมมาพักผ่อนหย่อนใจนะฮะมาดื่มมาเที่ยวแล้วก็มาล่องแพที่หมู่บ้านสามัคคีใหม่ตำบลแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายครับแม่น้ำที่เราเห็นที่อยู่ด้านหลังเราก็คือแม่น้ำคำครับตัวนี้เป็น unseen อย่างหนึ่งก็คือแม่น้ำแม่สะแลบแม่เล็ก ๆ ที่เป็นลำธารเนี่ยไหลมาสบกับแม่น้ำคำอีกด้วยนะฮะต้องบอกว่าบรรยากาศดีมากๆเลยเหมาะมากที่จะมาคลายร้อนนะฮะหลีกหนีจากความเป็นเมืองเข้าสู่ความเป็นป่า ความเป็นชนบทความเป็นแบบว่าธรรมชาติแท้ๆเลยก็แนะนำที่หมู่บ้านสามัคคีใหม่อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย ทุกคนเดี๋ยวดูบรรยากาศโดยรอบว่าเป็นยังไงครับ เนี่ยทุกคนด้านหน้าเราก็จะเป็นสะพานนะครับผมสะพานข้ามแม่น้ำแม่คำนะฮะตรงนั้นก็จะเป็น ล่องแพสามัคคีใหม่นะครับแล้วก็แม่น้ำเล็กๆนี่คือแม่สะแลบแม่น้ำที่เราเห็นอยู่นี่นะฮะ มันจะใสมากเลยทุกคนมันเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ชาวบ้านก็จะมาตั้งซุ้มกันนะฮะสังเกตว่าเขาจะมาตั้งซุ้มกันบริเวณนี้ นะฮะแล้วก็มานั่งเล่นน้ำคลายร้อนมานั่งดื่มนั่งกินแล้วก็นั่งเที่ยวกันนะครับ นี่นะไอ้แม่น้ำเล็กนี่คือแม่สะแลบนะฮะบริเวณนี้น้ำจะใสครับผมมีคนมาหาปลาด้วยบางทีเป็นวิถีชีวิต แล้วก็บริเวณนี้แม่น้ำใหญ่ๆเนี่ยก็จะมีสีออกขุ่นๆเล็กน้อยก็จะเป็นแม่คำก็จะมีซุ้มเหมือนกัน นะฮะก็จะเป็นจุดที่แม่สะแลบไหลมาสบกับแม่คำ นะฮะก่อนที่จะออกสู่แม่น้ำโขงนะครับเนี่ยทุกคนดูบรรยากาศในหุบเขาบรรยากาศคือดีมากเลยนะอยากให้ทุกคนได้มาพักผ่อนหย่อนใจที่นี่กันนะครับเดี๋ยวไปฟังความรู้สึกของ <laughs> คนที่มาร่วมทริปกับเรานะฮะ เป็นไงบ้างพี่ที่นี่
โอ้โห เรียกว่ามาเนี่ยไม่ผิดหวังเลยแม้ว่าระยะทางจะดูเหมือนไกลนะ เราจะขี่มาเหนื่อยๆแต่พอมาถึงเนี่ยสดชื่นมาก น้ำใสมาก สะอาดมากน่าเล่นเย็นเฉียบเลยครับผมแม้ว่าจะเป็นหน้าร้อนนะ อาหารการกินที่นี่ก็มีพร้อมเลยหมาไม่มีผิดหวังแน่นอนเลยครับ ใครว่างนะ ใครอยากมาเที่ยวนะ บอกไว้เลยว่าพลาดไม่ได้ตรงนี้ unseen เลยเป็นสถานที่ที่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะรู้จักนะครับ ถ้าคุณมาเนี่ยคุณจะได้สัมผัสธรรมชาติแบบเต็มๆเลยครับ
อันนี้แม่น้ำอะไรนะพี่
อันนี้แม่น้ำแม่สามแลบอันนั้นน่ะแม่น้ำแม่คำ
แม่คำ
เดี๋ยวเขาจะไปรวมกันหรือไปสบกันตรงนั้นนะครับ เป็นแม่น้ำที่มีสองสีตรงนู้นนะพาไปดูหน่อยพาไปดูหน่อยตรงนั้นน่ะเป็นแม่น้ำที่มีสองสีเพราะเป็นสองแม่น้ำมาสบกันตรงนี้
ไอ้ขาวๆนั่นนะเนาะ
เรียกว่าเป็นจะว่าแม่น้ำก็ไม่ถูกเนาะอันนี้เหมือนจะเป็น
ลำธาร
ลำธารแต่ว่าตรงนู้นก็ ลำธารใหญ่ <laughs> เรียก
ใหญ่เลยเนาะ
ไม่ถูก ใหญ่ก่อนที่เขาจะไปรวมกันที่นู่นนะครับ แล้วกลายเป็นแม่น้ำโขง
ร้อนมากเลยนะพี่เนาะต้องมีหมวกมาด้วย
ร้อน ต้องมีหมวกครับ ต้องมีหมวกต้องทาครีมกันแดดมาด้วยนะสาวๆครับ อากาศร้อนนะ แต่จริงๆ พอมานั่งตรงเนี้ยมีลมโชยมาตลอดเลยแล้วก็รู้สึกว่าไม่ร้อนมากมันเย็นๆสบายไปเรื่อยๆ ร้อนกระโดดลงน้ำแค่นั้นเอง
<laughs> ชอบซุ้มนะพี่เนาะ
ชอบซูม
ซุ้มบรรยากาศดีมากเลยนะฮะ
นั่งสบาย อุ้ยมีหน้ากากดำน้ำให้ด้วย ใครอยากดำน้ำนะ
มาเล่นน้ำ น้องๆก็มาเล่นน้ำกันบริเวณนี้นะฮะ
โอ้ยเด็กๆเล่นน้ำโอ้ยระวังลูกเอ้ย
มันเป็นด้วยที่ เป็นสถานที่ที่อยู่ในบนดอยเนาะ
ครับ
แล้วแต่ว่าถ้ามาถึงนี่ก็หายเหนื่อยได้ครับ เพราะว่าด้วยบรรยากาศด้วยสถานที่
อืม อืม
ร่มรื่นครับ
ร่มรื่นใช่ไหมพี่
แล้วก็เป็นสถานที่แบบเป็นธรรมชาติครับ
อืม
แล้วก็ไม่ค่อยวุ่นวายครับ
มา
ที่นี่เงียบเงียบสงบ
ก็มานั่งเล่นซุ้มเล่นน้ำกันนะพี่เนาะ
ไม่ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ล่องแพกันไปเรื่อยๆมีอาหารอะไร
ใช่ครับ มีอาหารเยอะแยะชาวบ้านมาขายนะอาจจะถูกกว่าในเมืองนะครับที่เนี่ยเพราะว่าใช่ใช่เพราะว่าลูกชิ้นอะไรก็5
อืม ถูกกว่าในเมืองเนาะ
บาทนะครับประมาณนี้ข้าวผกข้าวผัดก็40
อืม
ก็ส้มตำก็40อยู่นะ
ถ้ามาช่วงไหนดีเมษาสงกรานต์
ก็ เมษาสงกรานต์เนี่ยกำลัง
คนจะเยอะ
ก็จะมีคนเยอะแต่ว่าไม่พลุ่งพล่านเหมือนในเมืองเนาะ
อ๋อ
ไหนไหนไหนดูหน่อยดูหน่อยดูปลาหน่อยดูปลา
ขีดละ 200 นะ
ดูปลาหน่อย ว้าวเอาไปทำอะไรกินเนี่ยปลาเอาไปทำอะไรกิน
ปลาอะไรหนูไหนให้พี่ดูหน่อยปลาอะไร
เอาไปขายค่ะ
เอาไปขายเหรอแล้ว
เปิดให้ดู
ค่ะ
เขาไปทำอะไรกินกัน
ขีดละ 200
เขาไปแอบค่ะ
เขาไปแอปใช่ไหมขอดูหน่อยได้ไหม
เปิดให้ดูหน่อย
ได้ค่ะ
ดูหน่อยได้ไหม
อ๋อ
โอ้ก้มไปจับแป๊บหนึ่งก็ได้ปลาแล้วเหรอสุดยอดเลยอะ
วันนี้ได้400-500แล้ว
นะได้ 400-500 เลยเหรอ
ไม่ถึงค่ะ
อุ้ย
ถึงเหรอ
สุดยอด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 เดี๋ยวนะ
นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ
เดี๋ยวให้ดูใช่ไหมโอเค ว้าวเลยอ่ะอุ้ยว้าวสุดยอดสุดยอดสุดยอด
นี่ค่ะ <laughs> มาเที่ยวเยอะๆนะคะ
นี่
ค่ะ
ขายยังไงนะ
เดี๋ยวนะ
นี่เหรอ
โลเท่าไหร่
โล800ค่ะ
โล 800มันเป็นปลาอะไรอ่ะ
โล 800
ขีด80ค่ะมาเพราะว่าเป็นปลากนี้
ขีด 80เหรอ ดูอีกทีนี้
จับยากมากเลยกว่าจะได้แต่ละตัว
ปลาได้อ่ะ โอ้โหจับให้ดูอีกทีได้ไหม